ยังไม่หลานโทรศัพท์เสีย ยี่ห้อยังลูก ซัมซุงเอซี เขตโทรศัพท์สีชมพูและจิตตี ไปลืมไปใส่ ใช้ในการเสียมันก็ตีเสียเนาะ เอานี่ดิ เอามาให้เขาไปหา
มาสัวตายแม่แต่ของผู้ใดล่ะ โอ้ยโทรศัพท์เลย มาไล่คือทองไม่รู้ว่า
เอาไปเพื่อนย้าย
ที่ใส่ของใครจะของอ่ะ
ของหลานสาวเจ้า หลานสาวเจ้านั่นล่ะนั่น
โอ้เอาพอมากวะ ของที่ลาดิโอ้โอ้
เอาก็เป็นเด็กเกิดเพิ่งก่อนสิ
โอ้ยของหักของหวงก็สิทิมได้จริงวะเนี่ย
เป็นได้ไหนก่อนมันไม่นั่งกี่มือนี่
นี่อยู่เข้าไป
ฮะ ขอเสียงความมือให้กับใจหาประตูบันเทิงศิลป์นะพี่น้อง
ผักแก้มผักแก้มมาเนี่ย
นี่ตอนแรกก็เลยมาเล่นน้ำน้ำลูกน้ำเต้าเนาะ
เออ มามาเล่นน้ำเมีย มากกับอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีดอกเอ้ย มึงจะบอกสนิทที่กูแบบว่าสามารถหาผู้สาวหนาไปที่ไหนเลยเนาะ
ก็เป็นยังดอกเย่เจ้างามอยู่ กูเอาเรียน
เอา บอกข้า มือนี้ มีไอดอล
แม่น
มาขึ้นเวทีนะครับดีโอดีใจแห้งนะครับอ๋อเสียงปรบมือกับพี่ตั้มต้องรักเลยครับพี่น้องครับลูกหลานพี่น้องชาวมหาสารคาม
จ้ะ พระเอกมารับหมายเลขหนึ่งนี่นี่
นะครับผม แมนครับ
เออเพลงเล่าเนี่ยคิดฮอดสุบาทแลน
ว้าย ที่พอสุบาทแรกเลยเหยียบขี่สุบาทยัง
คิดฮอดสุบาทยังฮอดสุบาทยัง
ว่า ว่าไปทั่วนี่ น้องฮักกระดอกกระเดียจะได้ว่าให้อ้ายไปยังไง
เออเออ
เออเนาะ
เออเออ
โอ้
เออ
สวัสดีครับคุณยาย
ครับเออสวัสดีครับแม่โอ้ยแม่มาแค่นี้ละเอาต่ำอีกแล้วแม่ได้บาทได้ต่ำอีกได้บาทได้ต่ำ
ครับ
ต่ำเลยล่ะต่ำเลย
โอ๊ย มันเป็นให้ว่าอีกอะไร
หากินน้ำแนวนี่แหละ
เจ้ากระไดเนาะ
มาอ่ายห้อง
ครับ
ผ่านไปแล้วสำหรับโชว์นะครับผมเป็นหอดสุบาทยางโชว์ที่นกพงศกรนะครับนำอ่าขึ้นมาบนเวทีมานำเสนอให้กับพี่น้องได้ดูกันนี่เพราะว่ายังนี้ก็อ่าเพราะว่ายังรู้ว่าครับพี่น้องผมมีพี่ตั้มต้องรักเป็นไอดอลเลยในเรื่องของการร้องการรับแมนครับผมออกวันรับของไอไปออดิชั่นยุทธอีสาน
ครับ เอาอีหลีดิ แม่นบ่
สมัยรับกับเอกวิรศักดิ์
เอาเอาครับเอาคันว่าลักษณะเอา
แมนครับ
เออ
รับก่อนเอาให้อ้ายฟังก็ดู
อีหลีติ
เออ
อาจารย์
บอกแค่นี้แหละบอกแค่นี้
บอกแค่
เพราะท่านเขาปากว่าอะไรหัวหน้าสูเสียงจางจาง
โอ๊ย พยายามบอกมันรั่วเหรอเนาะ
เออเอาเอามวนเด้อ
เอาก็ดูเอา อืม
พระพรชัยหังรน บ่มีเสื่อมมาไล่สูญ ขอขอบคุณความหักหมู่แฟนอีสานเฟ
โอ้ยได้อีหลีตัวเนี่ย
มันเป็นเในใจเท้าบ่มีเลยหายห่วง
นาลาอะไรเนี่ย
ปวงประชาทุกนายังหนาแน่นห่วงนา กันมาฟังไปกำ ปุ่มมาเลดแล้วกระสานเดี๋ยวนี้ใจเล่ล้วนเพราะหมู่คนเขาเอา
ว่าจังได
เพิ่นมามันดาเจ้าลวงองค์ปิตุเลศเพียงพนังมาเด่นมีสู้หวยมา คำคนเราทวนนา น้อยใหญ่ไปหมดประมาณดาสิมาคดเหตุจริงบ่ทันหู เพียงแต่คนเขาเว้าโฆษณาสิ่งสา คิดขึ้นมาขับแข
ได้อีหลี
มันแสนกัน วันมโน ผู้ฟังเอ๋
ยายยายฟัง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 ให้ถามเนี่ย
ตบมือนะพี่น้อง ล่ำก่อนพูดมวนมาก่อนจะของอีกกว่าเมื่อ
เอา
อุป
ก่อนถ้าคุณต้องก่อนพระเอกคุณเป็นตัวโกงไหม
เอา เอา
นี่พวกเราก่อนเนาะ
เอาบ่รู้ให้หลายเจ้าของอันอันคำว่าโลกอุปิตุเลตุเลมันคืออหย่างครับ
พี่ตัวเลขอ่ะ
แม่นครับ
มันเป็นน้องบอกตัวเลขตัวพี่ตัวเลข
โอ้ ว่าไปอีกแล้วเนาะ
มันสิบ่มีน้ำดอกสิคือบ่มี
ไอ้
เอาเขากับเพิ่มผมไม่กันผมผมผมกับพี่เพิ่มเพิ่มเหมือนกันได้ไหม
ครับ
นี่เจ้าปื้มไหน
อาจจะเป็น
โอ้ย
ไอ้
ไอ้กับเพิ่มเพื่อนไอ้
คือผู้ใด
ไม่หนาว
ผู้ใดครับ
เพื่อไม่ขวัญใช่เรา
อี
ไอ้ตั้มก็เตรียมก่อนล่ำมาคือกันเมื่อนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้วพร้อม
แมนบ่ครับ ก่อนรับไหนครับ
ก่อนรับนี่มันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันคือจะก่อนรับอวยพรพร้อมเด้
แมนบ่ครับเอามาเพิ่ง
ครับ
รับจะมา
ให้ไอ้รับบ่สั่น
รับรับรับ
ให้รับอยู่
เอาขอสู่เด้อ
เออไปกันรับ
ดวงเลือไทยให้อุ้งยิง น้ำยิงสุริโย ป่านนกโพ พาพัง ถึงท้าอุลาชื่อ ขอให้ยืนเฮียงลาปุลภา พอสนหง ความสุขความเข้ามาโหม สมมโนไฟแม่นแยงลาสาเออ โอ้ยแม่นสิหลายควบมือ ยำสิจือบ่มีหยุดจนชีวาว่าหมดละลึกคอยแต่ห้อยเบื่อ ต่างของเมืองเจริญเจ้าอย่าเฉาลงให้คงที ด้วยเดชะบารมี หลายพันปี อย่าเอ็นเนือง ให้เรื่องหลวง แต่ส่วนยิ่ง เด้ นอ เออ เจริญล้น
โอ้ย
เอาตัวเมื่อซื้อๆติว่าให้ผมกับน้องติ
มันไม่จะขอสติยังลงไปได้ลงไปเอาว่าสำเร็จไม่ได้หอมอยู่เนี่ย
ได้อีกแล้วล่ะ
ไอ้เอา
ได้ทั้งสอง
ในในกันได้มาเราเตยพี่น้องตั้งแน่
เธอยังอีกไป
อาจารย์ครับ
เออ
กุหลาบแดง
โอ้
ยังอีก
ฮะ
กุหลาบแดง
ก็ได้พวก
รักจริงๆหรือรักเล่นๆหักอีหลีหักอีเหลน
ฮะ ได้ครับ
ยังอีก
ฮะ
อีกเพลงหนึ่งแน่
บอกพ่อแล้วจะพ่อ
โอ้
หักแกหักโอเคได้ทำไหน
กุหลาบแดงครับกับหักอีหลีหักอีเหลนอาจารย์ครับผม เอาไอ้ที่จะดูแลไอ้ตั้มแล้วคอยไปหาพี่พี่แม่แม่ได้ป่ะนี่ครับผม
ซอยซอยแล้ว
เออซอยกันเอาไปแค่หานี่กับมานั่งซื้อๆอยู่ลูกทำไม
โอ้ยแต่กูสิโจมไผเนาะกูบ่เคยโจมคนเตียเว้ย
โอ้ย มาโจมไฟหรือมา
ว่าเฮาซั่น
โอ้ยมาเด้อป่านนี้พอเสียเงินดอกจับมือก็ได้ท้ายรูปก็ได้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พยักกลับไปบ่ครับ